บ้านใหม่ทานตะวันเดิมชื่อบ้านสุขสันติหมู่เก้า ตำบลบ้านราช อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา ได้แยกออกจากบ้านหนองตะแบะหมู่สี่เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนื่องจากได้เข้ามาจัดสรรที่ดินทำกิน บ้านใหม่ทานตะวันอยู่ติดกับเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน มีลักษณะเป็นที่ราบเชิงเขา เป็นดินร่วนปนทราย เหมาะแก่การทำไร่และทำสวน จุดแข็งของชุมชนคือมีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็งและสามารถเป็นแกนนำให้คนในชุมชนและนอกชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ นอกจากจุดแข็งแล้ว บ้านใหม่ทานตะวันยังมีการนำแนวพระราชดำริการดำเนินงานโคกหนองนาโมเดล มาดำเนินการเตรียมความพร้อมสู่การเป็นหมู่บ้านต้นแบบ ให้ชุมชนใกล้เคียงหรือผู้ที่สนใจมาศึกษาดูงานได้ในอนาคตอีกด้วย สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เจ็ด นครราชสีมา โดยส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ ได้เข้าไปประชาคมและมีมติจัดตั้งกลุ่มโคกหนองนาตามที่ชุมชนต้องการ และได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของชุมชนบ้านใหม่ทานตะวัน ที่สามารถดำเนินกิจการกลุ่มอาชีพ ตลอดจนการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงควรมอบเงินอุดหนุนเพื่อสนับสนุนในการจัดตั้งกลุ่มอาชีพโคกหนองนาบ้านใหม่ทานตะวัน
บ้านใหม่สันติ หมู่ที่ ห้า ตำบลมะเกลือใหม่ อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันมีประชากรอาศัยอยู่จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ ครัวเรือน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป ทำการเกษตร และค้าขาย จากผลการดำเนินการของกลุ่มอาชีพแปรรูปมัลเบอร์รี่ค่อนข้างประสบผลสำเร็จ จึงมีแนวคิดเกี่ยวกับการต่อยอดกิจกรรมกลุ่มอาชีพ โดยจัดตั้งกลุ่มอาชีพปลูกผักอินทรีย์ เพื่อเป็นแหล่งวัตถุดิบสำหรับใช้ในการประกอบอาหาร อีกทั้งยังมีรายได้เสริมจากการจำหน่ายผักอินทรีย์อีกด้วย ด้วยเหตุนี้ บ้านใหม่สันติจึงเข้าเกณฑ์ตามข้อกำหนดของโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เจ็ด นครราชสีมา โดยส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ จึงเห็นควรมอบเงินอุดหนุน เพื่อเป็นการดำเนินการของหมู่บ้านต่อไป
บ้านซับภูหมู่ สิบหก ตำบลอุดมทรัพย์ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่ทั้งหมด เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ ไร่ ประชากรทั้งหมด สามร้อยห้าสิบเอ็ด คน ประชากรส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรรมได้แก่ ทำไร่ ทำนา ปลูกผักผลไม้ และค้าขาย เพื่อจำหน่ายและเก็บไว้บริโภคเอง พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูง มีภูเขาและเนินเขาสูงสลับกัน และเป็นหมู่บ้านที่เข้าหลักเกณฑ์ตามข้อกำหนดในการคัดเลือกหมู่บ้านเป้าหมาย ของโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อมคือเป็นชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงกับพื้นที่อนุรักษ์ กิจกรรมที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันส่งผลกระทบต่อพื้นที่อนุรักษ์ แต่ชาวบ้านยังขาดความสามัคคีในการรวมกลุ่มอาชีพ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เจ็ด นครราชสีมา โดยส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ศักยภาพของชุมชน และโอกาสที่จะส่งเสริมให้กลุ่มอาชีพเกษตรผสมผสานประสบผลสำเร็จ เพื่อเป็นอาชีพเสริมและก่อให้เกิดการสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน ดังนั้นบ้านซับพลูจึงมีความเหมาะสมที่จะเข้าร่วมโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อมต่อไป
บ้านหลังสัน หมู่ที่ เก้า ตำบลวังตะเข้ อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ มีครัวเรือน สองร้อยสี่สิบแปด ครัวเรือน ประชากรในชุมชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้างและทำการเกษตร สภาพภูมิศาสตร์บ้านหลังสันตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่านายางกลัก และเป็นแปลงป่าสัมปทานของโรงเลื่อยจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งสภาพพื้นที่โดยทั่วไปมีลักษณะเป็นแนวเขาสูง ที่สำคัญ บ้านหลังสันยังมีพื้นที่อยู่ติดกับแหล่งท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติไทรทอง ที่มีความอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติ และมีจุดแข็งของชุมชนคือ คนในชุมชนและนอกชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง และมีความโดดเด่นในการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรป่าไม้ทั้งทางตรงและทางอ้อมอย่างยั่งยืน และเป็นหมู่บ้านที่เข้าหลักเกณฑ์ตามข้อกำหนดในการคัดเลือกหมู่บ้านเป้าหมายของโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม คือเป็นหมู่บ้านที่ใช้ประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมจากทรัพยากรป่าไม้ และหากได้รับการสนับสนุนให้ความรู้ที่เหมาะสม จะทำให้เกิดการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรอย่างยั่งยืน และชุมชนก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการอนุรักษ์ จึงมีมติในการจัดตั้งกลุ่มอาชีพปลูกไผ่ ส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เจ็ด นครราชสีมา ได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของชุมชนบ้านหลังสัน จึงเห็นควรอนุมัติเงินอุดหนุนโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม เป็นการดำเนินโครงการต่อไป
บ้านหนองกวางหมู่ สิบ ตำบลท่าหินงม อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ เป็นหมู่บ้านที่มีพื้นที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติป่าโตน ราษฎรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตร เช่น ปลูกมันสำปะหลัง อ้อย และสับปะรด การประกอบอาชีพของราษฎรประสบปัญหาเนื่องจากมีข้อจำกัดเรื่องที่ดินทำกิน ฝนทิ้งช่วงทำให้พืชผลทางการเกษตรไม่ได้ผลเท่าที่ควร ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการบุกรุกพื้นที่ตัดไม้ทำลายป่า ลักลอบล่าสัตว์ และเก็บของป่าในเขตอุทยาน และที่สำคัญยังเป็นหมู่บ้านที่เข้าหลักเกณฑ์ตามข้อกำหนดในการคัดเลือกหมู่บ้านเป้าหมาย ของโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม โดยบ้านหนองกวางมีลักษณะเด่นคือ เป็นชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงกับพื้นที่อนุรักษ์ กิจกรรมที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันส่งผลกระทบต่อพื้นที่อนุรักษ์ และเป็นชุมชนที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ จึงทำให้มีการประชาคมและมีมติจัดตั้งกลุ่มอาชีพปลูกไผ่ ส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เจ็ด นครราชสีมา ได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของชุมชนบ้านหนองกวาง จึงเห็นควรอนุมัติเงินอุดหนุนโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม บ้านทรัพย์สมบูรณ์หมู่ แปด ตำบลท่าหินงม อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ มีครัวเรือน เจ็ดสิบสาม ครัวเรือน ประชากรส่วนใหญ่ไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง เนื่องจากพื้นที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติป่าโตนและเขตป่าสงวนแห่งชาติ มีรายได้จากการทำการเกษตร และที่สำคัญเป็นหมู่บ้านที่เข้าหลักเกณฑ์ตามข้อกำหนดในการคัดเลือกหมู่บ้านเป้าหมายของโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม โดยบ้านทรัพย์สมบูรณ์มีลักษณะเด่นคือ เป็นชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงกับพื้นที่อนุรักษ์ กิจกรรมที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน ส่งผลกระทบต่อพื้นที่อนุรักษ์ และเป็นหมู่บ้านที่ใช้ประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมจากทรัพยากรป่าไม้ หากได้รับการสนับสนุนให้ความรู้ที่เหมาะสม จะทำให้เกิดการอนุรักษ์ และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรอย่างยั่งยืน จึงทำให้มีการประชาคมและมีมติจัดตั้งกลุ่มอาชีพปลูกไผ่
ถ้าไผ่เนี่ยมันก็หนึ่งใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างใช่ไหมฮะใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างมันก็จะไม้หรือบางทีมีปลูกป่าเยอะเราเอาไม้ไม้ไผ่มาเหลาเป็นหลักสเปซก็ยังได้อยู่มันใช้ได้ประโยชน์ได้หลายอย่างง่ายๆ
ส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เจ็ด นครราชสีมา ได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของชุมชนบ้านทรัพย์สมบูรณ์
ให้คนในชุมชนเนี่ยได้มีอาชีพเสริมแล้วก็ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนในชุมชนได้มีรายได้แล้วก็ได้ช่วยเหลือกับทางเจ้าหน้าที่ในการดูแลทรัพยากรของตนเองในชุมชนนะครับก็คือทรัพยากรที่ว่าก็ทรัพยากรป่าไม้สัตว์ป่านี่แหละที่อยู่ รอบบริเวณชุมชนของเรานะฮะ
จึงเห็นควรอนุมัติเงินอุดหนุนโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม เป็นการดำเนินโครงการต่อไป
บ้านลำนางรอง หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลลำนางรอง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ จังหวัดบุรีรัมย์ ราษฎรส่วนใหญ่อพยพมาจากหลายถิ่น ทำให้มีความหลากหลายทางภูมิปัญญาท้องถิ่น ประชากรทั้งหมดมี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ครัวเรือน ประชากรในชุมชนส่วนใหญ่ทำการเกษตร เช่น ทำไร่ ทำนา ทำสวนผลไม้ และเลี้ยงสัตว์ อาชีพรองลงมาคืออาชีพรับจ้างทั่วไปนอกฤดูกาลทำเกษตรเป็นต้น ราษฎรส่วนใหญ่ประสบปัญหาเรื่องช้างป่าออกมารบกวนพื้นที่ทำกิน ทำลายพืชไร่ พืชสวน และที่อยู่อาศัย ทำให้เกิดปัญหาระหว่างคนกับช้าง คนในชุมชนมีความเข้มแข็งและมีความสามัคคี มีการรวมกลุ่มทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ เป็นหมู่บ้านที่ได้รับการอบรมราษฎรอาสาพิทักษ์ป่ารสทป
ครับอันนี้ก็คือการมีส่วนร่วมในเรื่องการอนุรักษ์นะครับ นั่นก็คือชาวบ้านลำนางรองหมู่ที่หนึ่งร่วมทำแนวกันไฟนะครับ กับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่นะครับ ผมนี่ครับเป็นระยะทางทั้งหมดกี่กิโลครับ สองกิโลครึ่งนะครับ ครับพาเราเดินชมแนวกันไฟเลยครับ ได้ครับเดี๋ยวเราติดอันนี้ได้ กวาดเรื่อยๆ อ่าเดินช้าๆพาตะกล้องเดินเลย
เป็นระยะทางสองกิโลครึ่ง
อ่า
นี้เราก็มีส่วนร่วม ได้เข้ามาดูแลไฟป่าร่วมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำฝายนะครับ เก็บแหล่งน้ำ นะครับ แล้วก็ ปลูกป่านะครับ ร่วมกับ ทางเจ้าหน้าที่นะครับ
ด้วยเหตุนี้บ้านลำนางรองหมู่ที่หนึ่ง จึงเป็นหมู่บ้านที่เข้าเกณฑ์ตามข้อกำหนดการคัดเลือกหมู่บ้าน ของโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม จึงได้มีการทำประชาคม และมีมติจัดตั้งกลุ่มอาชีพเกษตรผสมผสาน โดยบ้านลำนางรอง เป็นหมู่บ้านที่ใช้ประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อม จากทรัพยากรป่าไม้ หากได้รับการสนับสนุนและให้ความรู้ที่เหมาะสม จะสามารถทำให้เกิดการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ และชาวบ้านยังช่วยเพิ่มความสมบูรณ์ของพื้นที่ป่ารอบชุมชนอย่างยั่งยืนอีกด้วย ส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เจ็ด นครราชสีมา ได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของชุมชนบ้านลำนางรอง จึงเห็นควรอนุมัติมอบเงินอุดหนุนโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นการดำเนินงานของหมู่บ้านต่อไป